นับตังป้าถามเนี่ย นี่รูปอะไร
Fox Fox
โอเค
Fox
แป๊บนะ
Fox Fox ไม่ใช่ fox
แล้วนี่รูปนี้รูปอะไร
Fox
ฟอกเหรอ
ไม่ใช่ fox fox fox
แล้วรูป แล้วรูปนี้
Fork
มันออกเสียงเหมือนกันไหม
เหมือนกันนิดหน่อย
เหมือนกันนิดหน่อยเหรอแต่มันไม่ค่อยเหมือนใช่ไหม
ก็ขอเหมือน
อันละนี่อันนี้อีกทีดิอันนี้อีกทีดิ
Fork อ่ะไม่ใช่
อ่า
Fork
โอเค และเนี่ย
Fox
โอเค และเนี่ย
Fork.
ฟังป้าฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่มันเสียงมันไม่เหมือนกันใช่ไหม ต่างกันนิดหน่อย โอเค